สวัสดีครับ อันนี้เป็นณเวลาตอนเที่ยงนะครับ อันนี้มาจากทางอำเภอโพนทองเด้อครับ สิบอกเส้นทางว่า ถ้าสิไป อุทยานหลวงปู่ศิลานี่ สิเลี้ยวหม้องใดครับถ้ามาจากทางอำเภอโพนทอง ถ้าเฮามาจากทางอำเภอโพนทอง ร้อยเอ็ดเด้อครับเด้อ เฮาขับมาเรื่อยๆ จนมาฮอด สี่แยกไฟแดง จอห์นเดียร์สี่แยกไฟแดงถนนสี่เลนตัดใหม่ ถนนหมายเลขสิบสองใหม่นี่ครับ เอามาจาก อำเภอโพนทองฮอดสี่แยกไฟแดง ให้เฮาเลี้ยวซ้ายไปครับ เลี้ยวซ้าย ไป ตรงไปทางจังหวัดกาฬสินธุ์ครับระยะทางประมาณห้าสิบหกสิบกิโลก็ฮอดอุทยานครับ ฮอดอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเด้อครับ นะครับ สี่แยกไฟแดงข้างหน้านั่นครับ ใกล้สิฮอดสี่แยกไฟแดงครับ แต่มื้อนี้ผมบ่ได้ไปทางพุ่นดอกครับผมบ่ได้ไปทางอุทยานเพิ่นดอก มื้อนี้ผมสิ แวะขึ้นไปทางขวาไปทางจังหวัดมุกดาหาร สิไป พาไปเบิ่งช่องเขาขาดครับ ในฤดูฝนนี่มันเป็นจั่งใดครับช่องเขาขาดในฤดูฝนนี่ เราสิได้รู้ครับว่ามันเป็นจั่งใดครับ บรรยากาศเป็นจั่งใดบ่ได้มาแต่โดนครับบ่ได้ไปเบิ่งแต่โดน เป็นจั่งใดบรรยากาศช่วงฤดูฝนนี่มันสวยงามบ่หรือว่ามันเป็นจั่งใดนะครับเด้อตอนนี้ติดไฟแดงอยู่ครับ ติดไฟแดงอยู่ตรงสี่แยก ไฟแดง จอห์นเดียร์นี่ครับ ก็สิเอิ้นสี่แยกไฟแดงจอห์นเดียร์ก็ ย้อนว่า มันมีโชว์รูมรถไถจอห์นเดียร์ครับเห็นบ่ครับ อยู่ตรงมุมนี่ เอ ซี Tractor นี่ครับ เลี้ยวขวามาแล้วครับขึ้นไปทางพูนครับ มุ่งหน้าไปทางมุกจังหวัดมุกดาหารครับ ไปทางอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร ระยะทางไปฮอดช่องเขาขาดประมาณสิบกิโลนี่แหละครับ นี่ครับถนน เอ เอช สิบหก หรือหมายเลขสิบสองไมล์นี่แหละครับ ป้ายเพิ่นบอกว่า หนองสูงสามสิบสองครับชะอีสี่สิบห้ามุกดาหารเจ็ดสิบหกครับ จากสี่แยกนี้ไป เฮาสิไปเบิ่ง ถนนหนทาง ในช่วงฤดูฝน ของถนนเส้นนี้ ว่ามันเป็นจั่งใดครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ อำเภอกุชินารายณ์แหละครับ ในบริเวณเขตตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เบิ่งว่า ช่องเขาขาด มันเป็นจั่งใดครับ ยังสวยงามบ่ ในยามฤดูฝนนี่ มื้อนี้บ่แดดครับช่วงเที่ยงๆนี่ก็บ่แดดครับ มีแต่ขี้เมฆขี้ฟ้าครับเต็มอยู่ มันฤดูฝนครับพอมื้อเช้านี้มันฝนตกครับ ตอนนี้มันก็เป็นครึมๆครับ อ่าครับเรา ไปเบิ่งนำกันครับผม วิวทิวทัศน์สองข้างทาง ถนนหมายเลขสิบสองนี่ก็ ค่อนข้างจะ เบิ่งเขียวขจีครับช่วงนี้ พอฝนตกมา สักระยะหนึ่งแน่แล้วเฮ็ดให้ใบไม้เริ่มมีสีเขียว เบิ่งบ่แห้งครับ เบิ่งบ่แห้งปานใดเบิ่ง เบิ่งดินซุ่มเบิ่งอิหยังอยู่ครับแต่ว่าน้ำก็บ่ทันขังบ่ทันอ่างปานใด วิวทิวทัศน์ข้างหน้าก็สวยงามเด้อครับเหลียวเบิ่งไปไกลๆพู้นเห็นเป็นเทือกเขา ผมก็บ่ฮู้ดอกว่า เทือกเขาอิหยังอยู่ไกลๆพู้น ครับ เส้นทางสวยงามเส้นทางเส้นนี้คือเส้นทางที่มุ่งหน้าไปทางจังหวัดมุกดาหารนะครับ เลนสวนที่มาจากทางพุ่นก็คือมาจากจังหวัดมุกดาหารตรงไป มาจากมุกดาหารไป หา อุทยานหลวงปู่ก็สิประมาณร้อยกว่าโลพุ่นล่ะครับ ร้อยเท่าใดร้อย ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบโลโดยประมาณนี่แหละครับจากมุกดาหารมาฮอด ทางสะดวกไปมาสะดวกกะ ขับรถกะประมาณชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงนี่แหละครับก็ฮอดครับ ฮอดอุทยานหลวงปู่ ถ้าผู้ใดอยากไปอะ ไปง่ายครับ มาทางถนนสี่เลนนี่ก็ขับตรงไปเลยครับฮอดเลยครับ อันนี้คือ เพิ่นกำลังเฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับหว่านข้าว อยู่ข้างทางนี่ครับ ฝนตก ดินซุ่มแล้วเพิ่นก็หว่านข้าว เบิ่งทางหน้าครับ เทือกเขาสวยงามเลยครับ ทางหน้าอันนี้ เรากำลังมุ่งหน้าไปช่องเขาขาดครับผม ไปเบิ่งว่าเป็นจั่งใดครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าผู้ใดอยากมา เที่ยวชมวัดภูดานไหนะครับ ก็มาทางเส้นนี้ได้นะครับ มาทางเส้นนี้ได้ ที่มาจาก ทางอำเภอกุฉินารายณ์หรือมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ถ้ามาทางเส้นนี้ เพื่อที่จะไปวัดภูดานไหไปเบิ่งความสวยงามของวัดภูดานไหมาทางเส้นนี้ก็ได้เด้อครับ มาฮอด ตรงบ้านนาไคร้แล้ว เพิ่นสิมีทางให้เราเลี้ยวกลับไป คือเลี้ยวซ้ายกลับเข้าไป ทางไปวัดภูดานไหเพิ่นสิมีป้ายบอกครับ แต่ว่า ตอนนี้มันบ่ทันฮอดครับ ตรงทางเลี้ยวนั้น ซึ่งตรงทางเลี้ยวนั้นมันสิมีสะพานข้ามแยกอยู่ครับ แต่ว่าเราบ่ต้องขึ้นสะพานครับ ถ้าเราจะไปวัดภูดานไห เราแค่เบี่ยงซ้ายออกไปถนนแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปตามถนนหมายเลขสิบสองเก่า เท่านั้นครับ ก็ขับย้อนคืนไปทางอำเภอกุฉินารายณ์ บ่ไกลครับ แป๊บเดียวก็ฮอดวัดภูดานไห ก็เป็นแหล่ง ท่องเที่ยว ทางศาสนาหรือว่าทาง อิหยังล่ะความสวยงามของอำเภอกุฉินารายณ์อีกหม้องหนึ่งล่ะครับ วัดภูดานไห เป็นสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์ เป็นวัดที่มีความ ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ เคารพบูชาของพ่อแม่พี่น้องไทบ้านเรา ที่ข้างหน้านี้ครับสิเป็นสะพานข้ามแยกครับ อีกบ่ไกลครับ แล้วก็สิเป็นทางที่ เบี่ยงออกไป วัดภูดานไหครับ ข้างหน้าครับผม เพิ่นสิมีป้ายบอกว่าให้ กลับคืนไปทางอำเภอกุฉินารายณ์ ป้ายบอกเลี้ยวเข้าบ้านนาไคร้อยู่ครับ ครับหม้องนี้วิวทางหน้าสวยงามเด้อครับภูข้างหน้า ต้นไม้เขียวแล้วครับ ครับ เป็นเทือกเขา ไปอำเภอเมยวดีก็ลอดใต้สะพานไปทางขวามือครับ นี่เพิ่นบอกกาฬสินธุ์ชิดซ้ายนี่ครับ มุกดาหารห้าสิบเจ็ดกิโลนี่ครับหม้องนี้ เป็นป้ายบอกบ้านนาไคร้ครับ ทางซ้ายมือแล้วก็มีป้ายบอกให้เบี่ยงซ้ายออกไปนี่ครับเลี้ยวเข้าไปนี่ครับเพื่อที่จะไปวัดภูดานไหทางซ้ายมือนี่แหละครับ เราบ่ต้องขึ้นไปสะพานนี่เด้อครับ ตรงนี้เป็นสะพานข้ามแยกครับ ตรงนี้ครับ สะพานข้างล่างสิเป็นหม้องยูเทิร์นกลับรถ ถ้าเราลงไปเส้นคู่ขนานสะพานนี้ก็คือสิเลี้ยว ไปทางอำเภอกุฉินารายณ์ไปวัดภูด่านไหได้ครับ ตอนนี้ขึ้น สะพานข้ามแยกแล้วครับ อันนี้คือถนนหมายเลขสิบสองตัดใหม่กาฬสินธุ์มุกดาหารเด้อครับ ขึ้นมาทางสะพานนี่โอ้วิวสวยงามครับ วิวภูเขาข้างหน้า ทั้งข้างแต่ผมบ่สามารถที่จับกล้องไปแพนไปเบิ่งทางข้างได้นะครับ เพราะว่าขับรถอยู่ครับ เบิ่งได้แต่หน้าตรงอย่างเดียวครับตอนนี้ ครับ บรรยากาศ มันบ่แดดครับ มันบ่แดดแรงว่าบ่แดดก็บ่แม่นเพราะว่าแดดมันเริ่มสิออกแล้วว่ามันเที่ยงครับ ก็แดดอ่อนๆครับ ก็พอไปพอมาอยู่ครับ บรรยากาศสองข้างทางก็ เป็นภูเขาครับ เป็นเทือกเขา สวยงามครับ เป็นป่าไม้เป็นทุ่งนาสลับกันไป ไปจังหวัดมุกดาหารก็อีกประมาณห้าสิบกว่ากิโลก็ฮอดครับผม ถนนเส้นนี้ ถ้าผู้ใดอยากไปเที่ยวทางจังหวัดมุกดาหาร หรือว่าสิข้ามไปทางสะหวันนะเขต ไปทางสปป.ลาว ไปหาพี่น้องทางนั้น ไปเยี่ยมพี่น้องฝั่งสปป.ลาวครับ ไปทางเส้นนี้ก็ได้ครับ ได้ทางสะดวกครับ ไปข้ามตรงสะพานมิตรภาพ ไทยลาวแห่งที่สองมุกดาหารสะหวันนะเขตนะครับ โอ้ จักหน่อยก็ฮอดครับ ช่องเขาขาดครับ ถนนฝั่งนั้นเด้อครับ ถนนคู่ขนานฝั่งทางซ้ายมือนั่นคือ ถนนหมายเลขสิบสองเก่าครับ นะครับ ถนนเส้นนั้นเป็นถนนสองเลน สองเลนสวนครับ อันนี้ ทางจุดนี้เป็นถนนหมายเลขสิบสองใหม่ครับผม วิวสวยงามครับทางนี้ วิวธรรมชาติสวยงาม มีภูเขาครับ เบิ่งไปนำกันยาวๆครับผม ก่อนสิฮอด ช่องเขาขาดครับผม บ่ครับ ถนนฝั่งนั้นคือถนนฝั่งซ้ายมือนั่น คือถนนหมายเลขสิบสองเก่าครับ ถนนเส้นนั้น ไปเรื่อยๆแล้วมันก็สิมีหม้องไปบรรจบกันอยู่หม้องพู้นล่ะครับหม้องเกือบฮอดช่องเขาขาดพู้นล่ะมันสิเป็นถนนหมายเลขสิบสองเก่าเชื่อมต่อเข้ากับถนนหมายเลขสิบสองใหม่ หรือว่าผู้ใดอยากข้ามไปอำเภอคำชะอี ก็มันสิมีสะพานข้ามข้ามถนนตรงนี้ครับข้ามถนนหมายเลขสิบสองใหม่นี่ ตัดข้ามไปสู่หมายเลขสิบสองเก่าเพื่อที่จะไปอำเภอคำชะอี อยู่ข้างหน้านี่ครับ เพิ่นจะเฮ็ดสะพานข้ามไปอยู่ครับอันนี้ครับทางหน้าใกล้สิฮอด นั่นครับ สะพานข้ามถนนหมายเลขสิบสองใหม่เพื่อที่จะไปอำเภอคำชะอีครับตรงนี้ไปอำเภอหนองสูงไปอำเภอคำชะอีครับ เราต้องใช้สะพานนี้ครับ ถ้าแล่นถนนหมายเลขสิบสองเก่าก็เลี้ยวข้ามสะพานข้างหน้านี้ได้เลยครับ หรือว่าถ้าใช้หมายเลขสิบสองใหม่ตัวนี้ มันก็สิมีถนนที่เพิ่นให้เฮ็ดกลับยูเทิร์นขึ้นมาข้ามไปถนนหมายเลขสิบสองเก่าเพื่อที่จะไปอำเภอหนองสูง หรืออำเภอคำชะอีได้คือกัน เพิ่นก็สิมีนี่ มีหม้องกลับรถให้อยู่ครับข้างหน้านี่ครับ เพิ่นมีป้ายบอกอยู่ฮอดใต้สะพานแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับหม้องข้างหน้านี่ครับ เป็นถนนหมายเลขสิบสองเก่ากับสิบสองใหม่มันบรรจบเข้ากันแล้วเรากลับกลับยูเทิร์นขึ้นไปข้ามสะพานไปอำเภอหนองสูงได้ครับตรงนี้แหละครับ และข้างหน้าครับตรงนี้ จะเป็นช่องเขาขาดครับ ข้างหน้านี่ครับ นี่ครับข้างหน้านี่เป็นช่องเขาขาดฮอดแล้วครับช่องเขาขาดครับผมนี่แหละครับ ช่องเขาขาดครับผมนี่ครับฮอดแล้วครับ ช่องเขาขาด ที่แรกว่าแม่นมันสิบ่แดดครับ ตอนเที่ยงแดดแล้วครับ นี่คือช่องเขาขาดครับ รถก็บ่หลายปานใดครับณมื้อนี้ นี่ครับ เป็นวันทำงานครับ เป็นวันปกติ ตอนเที่ยงๆครับ ก็มีแดดแล้วครับ บ่แม่นสิบ่แดดครับ ก็มีน้ำไหลเล็กน้อยครับ ฝนตก เนี่ย อันนี้คือทางไปมุ่งหน้าไปจังหวัดมุกดาหารครับ ช่องเขาขาดณเดือนพฤษภาคมกลางๆเดือนครับ เดือนพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดครับ เนี่ย รถเพิ่นก็ มีเป็นระยะระยะครับ ทางพูนครับ มาทางพูนครับทางพูนนี่ มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นี่ครับทางพูนมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ รถแล่นมาครับ ที่ครับมุ่งหน้า จังหวัดมุกดาหารครับ นี่ครับ วิวทิวทัศน์ ฤดูฝนครับ ฤดูฝนแต่กะแดดครับ มีความสวยงามคือเก่าครับ ก็มีน้ำไหลเล็กน้อยครับนี่ฮะ เราต้องมาเบิ่งเวลาฝนตกครับว่าเป็นจั่งใด เนี่ย รถแล่นขึ้นมา สวยงามคือเก่าครับ นี่ฮะ บริเวณด้านข้าง ช่องเขาขาดครับผม พูนครับทางเทิงพูนครับ ทางเทิงพูน เพิ่นสิมี รูปปั้นหรือรูปหินแกะสลัก ของ พระเกจิอาจารย์ผู้ใดบุผมก็บ่รู้คือกันตรงเทิงครับ มันเป็นมันเป็นวัดบ่ครับหรือจั่งใดครับทางเทิงนะฮะ นี่ครับทางเทิง เทิงช่องเขาขาดครับผมก็บ่ได้ขึ้นไปเบิ่งขึ้นไปเบิ่งได้เด้อครับแต่ว่าต้องย่างกลับคืนไป หาทางขึ้นผมก็บ่รู้ว่าทางขึ้นเพิ่นอยู่หม้องใด ยังมีความสวยงามคือเก่าครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ ไปส่ำนี้ก่อนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ